ปัญหาของผลพริกที่ถูกแมลงวันทองเจาะ ทั้งๆที่ต้นแข็งแรง แต่ผลมีปัญหา จะแก้ไขอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพามาดูพริกนะคะ พริกที่ ในในในแปลงปลูกนะคะ ซึ่งถ้าเรามองอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วเขาไม่มีปัญหาเนาะ มีทั้งแดงทั้งเขียวนะคะ แต่จะพามาดู ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆตอนนี้ค่ะ นี่คือ เอ่อ บางคนก็จะบอกว่าเหมือนพริกเป็นโรคกุ้งแห้งเนาะ แต่ เรากำลังดูว่า มันน่าจะเกิดจาก แมงวันทองมาเจาะอะค่ะ เนี่ยแล้วขั้วเขานะ จากการสังเกตนะคะ ขั้วเขาก็จะเหลือง ด้านในก็เหมือนกันนะคะ ขั้วเขาจะเหลือง แล้วก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่แดง อันนี้คือแดงแหละ เพิ่งเพิ่งมาสังเกตว่า อ่ะ อาจจะเป็นแมงวันทองเจาะนะคะ มีอันที่ ยังไม่แดงก็มีค่ะ นี่ค่ะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย บางทีมันมันมันนมันเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าว่าว่าถูกเจาะเนาะ นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ แมลงวันทองมาเจาะแล้วก็วางไข่ไว้ แต่แต่ไม่น่าเป็นโรคกุ้งแห้งอะค่ะ ส่วนวันนี้ก็ได้มาสังเกต เม็ดพริกที่เพิ่งงอกขึ้นมาใหม่อะค่ะ มันเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมดู เนี่ยมันเหมือนมาเจาะ เจาะแล้วก็ ไม่ค่อยชัดเลย เจาะแล้วก็วางไข่แล้วเหมือน ตัวมันไม่แน่ใจเหมือนตัวมันออกมาหรือเปล่า หรือว่ามัน มันเจาะแล้วมันเข้าไปเดี๋ยวเอา เจาะเอา แต่อันนี้เป็นตั้งแต่ตอนเป็นดอกเลย เนี่ย อ๋อ เนี่ย เหมือนฝัง เหมือนเจาะปุ๊บฝังแล้วตัวเขาก็ฟัก ฟักแล้วก็ออกมา มันออกมาจาก ตัวของเม็ดพริกอะค่ะ ที่เพิ่ง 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่งออกดอก แล้วก็ เพิ่ง บางดอกนี่คือ ฉันยังเพิ่งเป็นดอกอยู่เลยอะ แต่มันออกมาแบบนั้น อย่างนั้นแล้วอะค่ะ อันนี้คือ คือ คือเก็บออกบางส่วนแล้วนะ ส่วนพริกที่เกิดใหม่ๆนะคะ เป็นอย่างนี้กันเกือบหมดเลย ส่วนต้นนี้นี่คือตอนที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ยังไม่ได้เก็บ ตัวเม็ดที่ แมงวันทอง เจาะไว้เนี่ย อันนี้จะเห็นได้ชัด ว่าเป็นรู เป็นรูเข้าไปเลย อืม เม็ดจะเป็นสีน้ำตาล ขั้วเหลืองๆ เตรียมตัวเน่า ส่วนอย่างนี้ก็คือว่าเขาน่าจะเจาะอยู่นานแล้วแหละ แต่ว่าข้างในยังไม่เน่าไง แต่พอเราพริกเราเริ่มแดงอ่ะ ก็จะเห็น แล้วว่าไม่โอเคละ อันนี้คือที่เกดเก็บทิ้ง เก็บทิ้งเช้าวันนี้ เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ต้อง ต้องเก็บทิ้งค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะฟักตัว แล้วก็มาอยู่ในแปลงเราเหมือนเดิม วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เนาะ
วิธีการแก้ปัญหาที่เรานำมาใช้ในแปลงของเรานะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ อันนี้เกดได้ทำเป็นที่ดักจับแมลงวันทองนะคะ โดยเราจะ นำขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ มาเจาะรูนะคะ หากใครเคยดูคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วอะค่ะ เกดก็จะมีวิธีทำ บอกไปด้วยนะคะ ในคลิปของฟักแมว คลิปแรกเลยค่ะ อ่า พอเราเจาะ รูของ ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำใบกะเพราค่ะ มาขยี้ขยี้แล้วก็ใส่ลงในขวดนะคะ พอแมลงวันทองมันได้กลิ่นค่ะ มันจะมาตามแบบในคลิปเลยนะ ตามมาแล้วก็เข้าไปในรูที่เราเจาะ ไว้ค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหาวิธีที่สอง
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นช่วง เย็นๆแล้วนะคะ เกดก็จะมา เอาน้ำหมักขี้อะค่ะ มาใส่ต้นพริกนะคะ ซึ่งณตอนแรกที่ว่าต้นพริกเรามีปัญหาคือ แมลงวันทองมาเจาะ ตามผลนะคะ ตอนนี้ณตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่นี้จะให้เห็นเห็นความชัดเจนก่อนว่าดูดูผิวเผินคือปกติมากเนาะ แต่เนี่ยค่ะ อย่างที่เราเคยเคยเห็นกันไปแล้วว่าเขา มีแมงวันทองมาเจาะนะคะทำให้ ผลของพริกเราเสียหายนะคะ วันนี้เราก็จะมา พรวนดิน ให้ ต้นพริกเราก่อน ก็ได้พรวนดินตรงต้นพริกคร่าวๆแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้จริงๆต้นพริกของเรายาวนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักขี้มารดที่ ดินที่เราปลูกต้นไม้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ได้เอาน้ำหมักขี้นะคะ มาเทใส่ใต้ต้นพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า พอดีมันมืดพอดีก็เลยต้องเปิด เปิดแฟลชนะคะ ส่องเนาะ คือในรอบนี้ค่ะ ปกติอะค่ะ ถ้า โดยปกตินะ ถ้าเกิดว่าต้นไม้ออกดอกออกผลแล้วอะค่ะ เขาจะไม่ให้เอาน้ำหมักขี้มาเทใส่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดอกจะร่วงเนาะ แต่รอบนี้เรารู้สึกว่าเราเจอ ในเรื่องของ แมลงวันทอง เราเลยจะต้องบำรุงเขาอีกสักรอบนึงนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเนี่ยตอนเนี้ยเกดอะเทน้ำหมักขี้ใส่ละ อีกสักพักก็จะเอาน้ำเปล่า ราดลงตามนะคะ
จะได้ผลไหม ก็ติดตามกันต่อใน อี พี สอง นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ